ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวคนอ่านธรรม เรื่องราวในวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิต กรุณาฟังให้จบนะครับ เพราะว่าแต่ละข้อนั้นล้วนแล้วแต่มีความสำคัญกับชีวิตของเราทั้งสิ้น ขอเชิญรับฟังกันได้เลยครับ วิธีหลุดพ้นจากกรรมเก่า ทำแล้วชีวิตจะดีขึ้น และเป็นการเพิ่มบุญบารมีให้กับตัวของเราเอง ตามความเชื่อของศาสนาพุทธแล้วครับ การทำความดีถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้ผลบุญหนุนนำ ให้กับชีวิตเจอแต่เรื่องดีๆ มีความสุขทางใจ และบางครั้งนั้นที่ชีวิตถึงจุดอับ การทำบุญก็จะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับตัวของผู้ที่ทำได้อย่างไม่น่าเชื่อ และยังช่วยผลักดันดวงของชะตาให้รอดพ้นจากทุกข์หนัก หรือบรรเทาให้เบาลงได้ หนึ่ง สร้างสมาธิด้วยการสวดมนต์วันละแค่หนึ่งบท ให้พระธรรมช่วยขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นบทสวดมนต์ง่ายๆ อย่างการแผ่เมตตาหรืออิติปิโส แต่ถ้าหากว่ามีเวลาหน่อยก็สวดพระคาถาชินบัญชรหนึ่งจบก็จะดีขึ้น สอง ตักบาตรตอนเช้าก่อนที่จะไปทำงาน ตื่นช้าอีกสักนิด รู้จักการให้มากกว่าการรับ แล้วชีวิตของเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น สาม ดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่ในบ้าน ให้ท่านนั้นมีความสุข พ่อแม่ของเราคือพระประจำบ้าน อย่าทำให้ท่านนั้นเดือดร้อนใจ หรือเป็นทุกข์ใจ หรือถ้ามีโอกาสทำดีก็ควรหมั่นทำ อาจจะพาท่านไปเที่ยว ซื้อของมาฝาก และเรียกพวกท่านให้รับของที่เราซื้อมา เพียงเท่านี้ก็เป็นการทำบุญที่ดีที่สุด สี่ ถวายน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว หรืออาหารคาวหวาน หรือจะเป็นดอกไม้ พวงมาลัย ให้พระพุทธรูปที่บ้าน พระพุทธรูปประจำบ้าน เป็นสิ่งที่จะช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีของคนในบ้าน เราจึงควรดูแลท่านให้ดี ห้า นั่งสมาธิอย่างน้อย ห้า นาที แบ่งเวลาแค่เพียงวันละ ห้า นาทีอยู่กับตัวเอง ด้วยการนั่งสมาธิเสียบ้าง หก งดกินเนื้อสัตว์สักวันในหนึ่งสัปดาห์ ลองไม่เบียดเบียนสัตว์ดูบ้าง ได้ทั้งบุญและสุขภาพที่ดีในเวลาเดียวกัน เจ็ด พูดคุยหรือสั่งสอนเรื่องราวธรรมะ แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องพระธรรมซึ่งกันและกัน จะช่วยให้รอบรู้มากยิ่งขึ้น แปด ทำบุญกับพระสงฆ์ที่พบระหว่างการเดินทาง เช่น หากพบเจอพระสงฆ์ยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ก็อาจจะไปบอกท่านว่าเราต้องการทำบุญ เนื่องจากไม่มีเวลาที่จะไปที่วัด และขอเสนอตัวขับรถไปส่งท่านณจุดมุ่งหมาย หรืออาจจะถวายเงิน ผ้าไตร ผ้าจีวร หากพบว่าท่านกำลังซื้ออยู่ เก้า ถ้าทราบว่าใครเดือดร้อนเรื่องใดๆก็ให้ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ และเราก็จะต้องไม่เดือดร้อน ทำตามกำลังความสามารถของเราที่เราพอทำได้ และเราต้องไม่ลำบาก เช่นช่วยคนแก่ให้ข้ามถนนให้เงินคนที่ไม่มีเงินกินข้าวหรือเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด สิบ ให้คำแนะนำที่ดีๆกับผู้ที่มีความทุกข์และเดินเข้ามาขอคำแนะนำจากเรา คำแนะนำของเราจะต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย สิบเอ็ด ช่วยคนที่เขาเอาของมาขายกับเรา ตรงนี้ยกเว้นลอตเตอรี่ เพราะหากเป็นลอตเตอรี่เรามักจะหวังผลจากลอตเตอรี่ที่ซื้อไปว่าอาจจะถูกรางวัล ซึ่งการทำบุญตรงนี้เราจะต้องไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น สิบสอง ดูแลสัตว์ที่เลี้ยงเป็นอย่างดี เช่น อาบน้ำ ดูแลจานใส่อาหารให้สะอาด ดูแลเรื่องของความสะอาดเรียบร้อยของกรงหรือที่อยู่ หมั่นพูดคุยและคอยสังเกตว่าเขาชอบหรือรักอะไรก็ให้เขาไป เช่น ชอบนอนในถุง หรือชอบนอนกับตุ๊กตา ในโอกาสพิเศษก็มอบของให้เขาด้วยเช่นกัน อย่าคิดว่าเขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยง สิบสาม จานชามกินเสร็จแล้วควรล้างขึ้นมาทันที หรือถ้าไม่มีเวลา อย่างน้อยที่สุดก็ควรล้างเอาเศษอาหารออกให้หมดก่อน เพราะไม่เช่นนั้นมดจะเดินขึ้นมาบนเศษอาหาร ทำให้เวลาล้างต้องราดน้ำไปที่มดทั้งหมด และจะเป็นการฆ่าสัตว์แบบไม่ได้ตั้งใจ สิบสี่ ถือศีลห้า ข้อที่หนึ่ง ตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อที่สอง ตั้งใจงดเว้นจากการลักขโมย ข้อที่สาม ตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อที่สี่ ตั้งใจงดเว้นจากการพูดเท็จ ข้อที่ห้า ตั้งใจงดเว้นจากการดื่มสุรา สิบห้า ให้อภัยในสิ่งที่เขาว่าเรามา ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตาม การให้ทานแม้จะมากถึงร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยทาน แม้จะให้แต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม การให้อภัยทานก็คือการไม่ผูกโกรธ ไม่อาฆาตจองเวร ไม่พยาบาทคิดร้ายผู้อื่น แม้แต่ศัตรู ซึ่งได้บุญกุศลแรงและสูงมากในฝ่ายทาน สิบหก สิ่งของที่ไม่ใช้ก็ให้คนอื่นไปใช้ประโยชน์ เช่น เสื้อผ้า หนังสือที่ไม่ได้ใช้แล้ว ไม่มีค่าแล้วสำหรับเรา อาจมีค่าอย่างยิ่งสำหรับคนอื่น ลองแบ่งปันให้พวกเขาดูบ้าง สิบเจ็ด หากระปุกออมสินหรือบาตรพลาสติกร้านสังฆทานต่างๆจะมีขายหรือภาชนะที่สะดวกในการหยอดเงินนำมาวางไว้ในห้องพระหรือหิ้งพระสำหรับคนที่อยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ถ้าไม่มีห้องพระให้หารูปพระมาติดที่ฝาผนังก็ได้ สิบแปด จากนั้นตั้งจิตให้เป็นสมาธิสักระยะหนึ่งแล้วอธิษฐานจิตจนเสร็จจึงนำเงินที่จับไว้ในมือใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ที่หิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา แต่อย่าลืมแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลทุกครั้งให้เจ้ากรรมนายเวร ทำอย่างนี้ทุกวันอย่าได้ขาด สิบเก้า เราก็จะได้บารมีครบถ้วนเพียงแต่สวดมนต์ไม่กี่นาที และสิ่งเหล่านี้ก็จะสะสมในใจของเราทีละน้อยเหมือนกับเราเก็บเงินวันละสิบบาทมันก็ได้สิบบาทแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเราก็ไม่ได้อะไรเลย แล้วเงินที่เราหยอดทุกวันที่ได้จากการสวดมนต์ก็เหมือนเราตักบาตรทุกวันโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเมื่อมีโอกาสเข้าวัดหรือจะไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆเราก็นำเงินนั่นแหละไปทำบุญหยอดตู้ใส่ซอง ทำให้จิตของเราติดอยู่กับบุญกุศลทุกวัน ขณะที่เราสวดมนต์เสร็จหรือทำทานคือเอาเงินที่จบใส่ในกระปุกออมสินเป็นทานบารมี ในขณะที่เราสวดมนต์อยู่ในขณะนั้นเราไม่ได้ทำบาปกรรมกับใครมีศีลอยู่ในขณะที่สวดมีศีลบารมี ในขณะที่เราสวดมนต์อยู่จิตของเรานั้นปราศจากนิวรณ์มารบกวนจิตใจ ถือว่าเป็นการบวชใจ ถือว่าเป็นเนกขัมมะบารมี การสวดมนต์ทำด้วยความศรัทธาทำด้วยปัญญาที่เห็นว่ามันมีประโยชน์ช่วยฝึกฝนให้เกิดสติมีสมาธิเป็นปัญญาบารมี ถ้าเราไม่มีความเพียรเราก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นความภาคเพียรเป็นวิริยะบารมี มีความเพียรแล้วไม่มีความอดทนความเพียรก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมีความอดทน ความอดทนเป็นขันติบารมี มีความเพียรมีความอดทนแล้วเรามีความจริงใจในการประพฤติปฏิบัติซึ่งความจริงใจคือสัจจะบารมี เมื่อเราสวดมนต์เสร็จทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานการอธิษฐานเป็นอธิษฐานบารมี ใส่บาตรสวดมนต์เสร็จก็ต้องแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล การแผ่เมตตาเป็นเมตตาบารมี ในขณะที่แผ่เมตตาเราต้องทำใจของเราให้มีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายทำใจให้เป็นพรหมวิหารสี่อุเบกขาวางเฉย อโหสิกรรมกับบุคคลที่เราเคยล่วงเกินกันมาไม่โกรธใครไม่เกลียดใครไม่ชอบใครไม่ชังใคร ทำใจให้นิ่งทำจิตให้สงบวางใจให้เป็นอุเบกขาเป็นอุเบกขาบารมี เป็นอย่างไรกันบ้างครับครอบครัวคนอ่านข่าวคนอ่านธรรมทุกท่าน ท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไร สำหรับกระผมแล้วนะครับได้ฟังเรื่องราวนี้แล้วรู้สึกว่าขนลุกจริงๆครับ รู้สึกได้ถึงความสงบนิ่งรู้สึกได้ถึงจิตใจของมนุษย์ที่ได้อย่างถึงอย่างรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของธรรมะ ท่านผู้ชมทุกท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าวคนอ่านธรรมทุกคนท่านฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วท่านรู้สึกอย่างไรกรุณาพิมพ์ความรู้สึกของท่านออกมาด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบและขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรื่องราวเหล่านี้ การให้ธรรมะถือว่าเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุดอย่างหนึ่ง มาครับครอบครัวคนอ่านข่าวคนอ่านธรรมทุกท่านมาช่วยกันเผยแผ่ธรรมะเพื่อเป็นธรรมทานแด่กัลยาณมิตรทุกๆท่านด้วยเถิดครับ